ที่บริเวณห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดชลบุรี นายภัครธรณ์ เทียนไชย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปี 2564 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชราสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี จากนั้นลงนามถวายพระพรชัยมงคลเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2564 และทรงครบรอบพระชนมายุ 43 พรรษา ในปี 2564 นี้
จะมีสี่ด้าน